เรามาใส่กาวสามช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะกันก่อนเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ ขออภัยด้วยนะ และสามช้อนโต๊ะค่ะ ต่อมาเราจะมาใส่เป็น นี่ค่ะ กากเพชรที่ตัวเองชอบ และของตกแต่งนะคะแบมเลือกใช้เป็นกากเพชรสีเงินค่ะ แบมจะเน้นใส่กากเพชรเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคนกันเลยนะ วันนี้จะใช้สีแดงนะคะ ใช้ประโยชน์ประมาณนี้ค่ะ จะใช้กลิ่นนี้นะคะ เพราะเขาบอกว่ากลิ่นนี้หอมมาก แต่ก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน